สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋พามาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วนะคะ แปลงนี้คือสวยมากๆนะคะ ให้เห็นวิวภูเขาสวยๆนี้ก่อนเลย แล้วก็เห็นเพื่อนบ้านที่กำลังปลูกบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งไปด้วยรั้วคาวบอยสวยๆ แล้วก็จะมีดอกไม้สวยๆอีกค่ะนะคะ มีหลายสีสันเลย คือตลอดแนวตามหน้าแปลงของเนื้อที่1ไร่เลยนะคะ แล้วก็เด็ดสุดอีกนะคะ ที่ดินแปลงนี้ได้ถนน2ด้านค่ะ ได้ถนนในโครงการตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้ถนนสาธารณะ ทางหลวงชนบทนะคะ เป็นถนนลาดยางเส้น 4035 ตรงนี้อีกนะคะ ก็คือได้ถนน2ด้านเลยนะคะ ท่านไหนที่มองหาที่ดินที่ติดถนนลาดยางแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ เป็นขนาดเนื้อที่1ไร่ อยู่ที่ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ห่างจากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวสเกตก็อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองของอำเภอเลาขวัญอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรนะคะ ก็คือเดินทางแป๊บเดียวทั้งศูนย์ราชการโรงพยาบาลปั๊มปตท.นะคะ ที่ดินนะคะ เดี๋ยวจะบอกระยะให้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เสาไฟต้นนี้นะคะ แล้วยาวไปจนถึง เสาไฟต้นที่3นะคะ ก็คือเนี่ยคือยาวตามหน้าที่ของเราเลยนะคะ คือได้ จากต้นที่1ต้นนี้นะคะ ไปจนถึงเสาไฟต้นที่3 อันนี้คือความยาวของหน้าแปลงนะคะ แล้วส่วนทางด้านนี้นะคะ ความลึกลงไปก็คือจากเสาไฟนี้ไปจนถึงเห็นธงสีแดงๆเลยนะคะ อันนี้คือความลึกลงไปนะคะ คือความยาวนี่คือจะยาวลงไปเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะคะ แปลงสวยมากๆ และเป็นดินดำนะคะ เหมาะกับการที่จะมาปลูกบ้านทำสวน หรือจะเป็นเก็บเอาไว้ยามเกษียณนะคะ หรือเป็นบ้านพักตากอากาศจะเหมาะมากๆ เพราะอากาศดีวิวสวยนะคะ แล้วตอนนี้คือเป็นคำถามยอดฮิตใช่ไหมคะ ตอนนี้คือจะถามกันเลยว่าน้ำท่วมไหมใช่ไหมคะ เอจะบอกว่าช่วงนี้อำเภอเลาขวัญฝนตกแบบหนักๆมากๆ ตกแบบฟ้ารั่วเลยนะคะ ก็พอฝนตกหยุดปุ๊บก็เห็นตามสภาพไม่มีน้ำขังเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ นัดดูที่จริงและจองแปลงได้เลย แล้วก็คือเอจะบอกให้อีกนิดนึงก็คือแปลงนี้โฉนดครุฑแดงนส4จพร้อมโอนเลยนะคะ มาดูแล้วชอบถูกใจปุ๊บโอนรับโฉนดกลับบ้านภายในวันเดียวจบได้เลยนะคะ นัดดูที่จริงแล้วก็มาโอนเป็นเจ้าของเป็นจับจองได้เลยที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ นัดดูที่จริงได้เลยนะคะ